โอ้ลมมาแล้วครับ ช้าช้าช้า เอาไปกินบนรถนะครับผม ครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยครับผม อ่าอ้อนแม่แม่หน่อยเร็ว อ้อนแม่แม่หน่อย อ่าวันนี้เราจะไปไหนเนาะ
ไป บ้านน้ำสิงครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปช่วยขายผลไม้ครับ
เพื่อ สมทบทุนสร้างบ้านให้กับแม่กำไรเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแม่กำไรก็ โครงการสร้างบ้าน ก็ยังเหลือเยอะนะครับผม วันนี้ มีโอกาสก็จะไปช่วย แม่กำไรนะครับโดยจะพาพลายงาม กับสีดอสิริมงคลนะครับอ่ามาแล้วนะครับผม อ่าทักทายก่อนหน่อยเร็ว อ่าทักทายเออ วันนี้จะพา บัดดี้คู่ใจนะครับพลายงามกับสิริมงคล ไปช่วย แม่กำไรนะครับ อ่า ไปเป็นพ่อค้านะครับวันนี้ ขายผลไม้ออนไลน์ ให้แม่แม่ เอฟ ซี มาช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะเดินทางแล้วครับผม ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วนะครับสงสารแม่กำไรนะครับยังไม่ได้บ้านนะครับผม หน้าฝนแล้วแต่ว่าบ้านยังไม่คืบหน้านะครับก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ฝากแม่แม่พ่อพ่อนะครับพี่ๆน้องๆเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะนะครับเข้าไปอุดหนุนด้วยนะครับตอนนี้เราจะเดินทางแล้วนะครับผม อ้าว ไปกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะให้พลายงามนะครับ ไปเหน็บสับปะรดขึ้นรถก่อนนะครับก่อนเดินทางนะครับผม ไปเลยครับอ่า เอาหอบเดียวพอใกล้ๆ หอบเดียวหอบเดียว โอ้ลมมาแล้วครับ ช้าช้าช้า เอาไปกินบนรถนะครับผม หอบ ยกขึ้นเราวางไว้ก่อน เออ อ่ะวางไว้วางไว้ เออพอ ถอย อ่ะถอยออกมาถอยออกมาโอเค อ่าได้สับปะรดแล้วนะครับตอนนี้อ่ะจอดรอตรงนี้ก่อน ว้าวสุดยอดตอนนี้เราก็ได้เอาสับปะรด ไว้บนรถแล้วนะครับผมเตรียมที่จะเดินทางนะครับเดี๋ยวเราไปดู บัดดี้คู่ใจนะครับไอ้หนุ่มเขี้ยวเสน่ห์กับพลายงาม นะครับผม อ้าว เอา เอาออนแม่แม่เลยแล้วออนแม่แม่ ออนแม่แม่หน่อยอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับช่วยช่วยช่วยผมด้วยครับแม่แม่ครับเอา ไปเลย พลายงามขึ้นก่อน บัดดี้คู่ใจ วันนี้ไม่ได้ไปแห่วันนี้ไปกิน ผลไม้วันนี้เอา ไปช่วย แม่กำไรไปเป็นพ่อค้า อ่า ไปเลย ไปลงผูกเลย อ่ะมาเลยมงคลขึ้นตามกันไปเลย อ่ะ ขึ้นตามกันไปเลย ไปแล้วนะครับเจอกันที่บ้านแม่กำไรนะครับ พร้อมเดินทางครับผม แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พร้อมเดินทางครับผม บันท้ายนะครับ หล่อกลมครับ <laughs> พร้อมเดินทางแล้วครับ ครับตอนนี้ สองหนุ่มบัดดี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม เดินทางมาถึง บ้านของแม่กำไรแล้วนะครับอ่าจะลงรถวันนี้มาเป็นพ่อค้านะครับ พ่อค้าออนไลน์
ครับก็สวัสดีนะครับ
ครับควานควานศิลป์ก็มาแล้วนะครับ ฝากแม่ๆเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับผม นี่นะครับ บ้านของแม่กำไรนะครับผม ก็ ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามีโอกาสก็มาช่วย เป็นพ่อค้าช่วยแม่กำไรนะครับผม เอา
อืมใช้เอา
เอาเออ น้องตังน้องตัง แม่กำไรยืนมองครับไอ้ใครมาเนี่ย ใครมา วันนี้มาช่วยแม่กำไรนะครับ ให้ได้ บ้านไวๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เข้าหน้าฝนนะครับผม แม่กำไรก็ตื่นเต้นนะครับอ่า ได้เจอหนุ่มๆด้วยวันนี้ไม่เหงาครับ อ่า ตอนนี้ก็จะลงรถแล้วนะครับผม วันนี้จะลงรถมาแล้วนะครับมาเป็นพ่อค้า
เออ เออเดินหน้าไป
เมื่อวานก็ไปแห่มานะครับที่ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ก็มา มาเป็นพ่อค้านะครับจะได้ เสร็จเร็วๆนะครับร่วมด้วย บ๊ายบายครับ